เรียบร้อยเลยอ่ะตั้งเมื่อวานแล้วนะ เออ ลุงเขาจะมาทำไมเฮียเปิดบ้านแต่วัน เพราะลุงเขาจะมาดูสูบบุหรี่ก็เข้าไปดูเอากับจะไปปิดได้ไงตั้งแต่เย็นแล้วอ่ะ
เรามีเบอร์เอ็มไหมเนี่ย
บอกแล้วเรียบร้อยบอกเอ็มแล้ว ที่เดินตรงไปบอก
เอเพราะว่า
นี่ไงตรงรถข้างหลังนู่นน่ะหลังรถ
นี่นะครับ
ครับ
ทุกทีแกเปิดสาย
เออทุกทุกครั้งจะเปิดสายหน่อย
เข้านี่ไง
นั่นแหละเพราะว่าวันนี้ผมเดินมาเห็นว่าทำไมเปิดประตูแต่เช้า
เลยเข้าไปดู
ครับเลยเดินเข้าไปดู เพราะว่าปกติผมมาคุยกับแกบ่อย
ก็เพิ่งไปไง
ครับนั่นแหละ
จนมาเจอว่าแกเสียชีวิตแล้ว
เออครับหงายท้องเลยก็เรียก
เพราะว่า
ผู้กองรีบมาช่วยกันมาดูครับผม
นี่แหละพอเห็นปุ๊บ
ตอนช่วงเย็นแหละผมว่า
เออ
ช่วงเย็น
เฮียไปเปิดประตูแต่เช้าทุกครั้งแกเปิดสาย
ไม่แกเพิ่งกลับไปไง ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้จัก
อยู่หงายหงายเลย
อาจจะเหนื่อย
ใช่ไหมหรือโค่นลงเลย เมื่อวานตอนที่คุย ก่อนที่แกจะมา ร่วงอีกครั้งหนึ่งที่เก่าเลย สายใช่ไหม เดินเข้ามาเรียกด้วยเฮียไม่เปิดประตูแต่เช้าก็เดินมา แกคงจะล้มนั่นแหละ
แกฝืนอากาศมันร้อนเลย แกบ่ยอมกินยาเลย
อ๋อ แต่แกก็ยังฝืนทำงานอยู่เนาะ
ครับ
นี่ได้คือแกยากแกก็ไม่ยากนี่นะแกเป็น แกดื้อ ถึงว่าจะยากจะไรกับแกแล้วดื้อดื้อ
ไม่ไม่ก็สายแล้ว
น่าจะเป็นเมื่อคืน
มาใช่ไหม
เรามี
เดินมา
เพราะว่าเมื่อคืนกูเปิดปิดไฟก็ปิดไฟหมดเลย นึกว่านึกว่าแม่งอยู่
เดินมา
เออแม่ไปแล้วไม่รู้ไม่ใครรู้แล้วแม่ไปไม่อยู่ไม่รู้
แล้วพอดีเดินมา เดิน เดินล่องจะ
รอทุ่มสองทุ่มเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูกล้องหน้ากันกล้องหน้า
มืด แล้วเมื่อคืนน่ะเออ
ดูกล้องหน้า หน้าบ้านผม
กล้องนี่ก็มีเนาะ
ไม่น่าใช่อ่ะจะคืนผมไม่เห็น
เมื่อเมื่อเมื่อคืนมืดเลยนะจะสองทุ่มเมื่อเอ๊ะ แงะไปเอาเอ๊ะ สงสัยจะหลอกตาหรือเปล่า
หรือเปล่าเพราะสองทุ่มผมก็นั่งหน้าบ้าน
เออ
สองทุ่มกว่านั่งหน้าบ้าน
เออ
เห็นมันแกเดินเหรอครับตอนสองทุ่ม
เออ เห็นอยู่เพราะว่าผมสนิทกับแกไงนั่นแหละเพราะอายุไล่เรียกกันเราก็มาเที่ยวหาแก นั่นแหละ
ประมาณสักกี่ชั่วโมงแกเสีย
ฮะ
ประมาณ
ไม่รู้
นี่ครับ โรคประจำตัว
ไปของแกได้ทั่วนั่นน่ะ
มีผู้ต้องหาในความควบคุม สิบสี่ ราย เป็นชาว
ตะดิดจนแกเดินน่ะอย่างได้สมบูรณ์แบบเดินแต่ว่าก็จะว่าเนาะหกสิบกว่าแล้วเจ้าก็โจ๊ะๆจนๆอยู่เจ้านั่นก็บ่อยากให้ทำอย่างเราเราแก ไปเป็นคนดื้อนะเจ้าคนอยู่นิ่งบ่เป็น
อยู่บ่ได้เนาะ
อยู่บ่ได้ เปิ้นว่าเปิ้นแข็งแรงอยู่เนี่ยได้ลูกก็บ่อยากให้ยากหรอก
หรือ เราก็ไม่รู้เนาะหรือเป็นรางไงเราก็ไม่รู้ว่าแก ไปตอนไหน
แต่เห็นเป็นเงาเหมือนเหมือนเหมือน
ใช่ใช่เราเห็นเพราะว่า แกอยู่ ว่าแกเดินมาปุ๊บเราก็ ดูที่ร้านเราใช่ไหม เราก็ดูเพราะร้านเราก็อยู่คนเดียวสองแม่ลูกก็ไปขายข้างนอก นั่นแหละ เลยก็ ผมกว่าจะปิดก็สามทุ่มอ่ะร้านผมปิดสามทุ่มนั่นแหละ
ที่ลุงเห็นตอนกี่ทุ่ม
ไม่ไม่ทุ่มนี่เนี่ยประมาณนี้เนี่ยเพราะร้านผมปิดสามทุ่ม ว่าเห็นแกเดินแวบๆอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเพราะแก แกมืดมาแกจะเดินข้ามไปข้ามมาเหมือนกันน่ะตอนที่แก ยังดีอยู่อ่ะแกจะไปหาอะไรกินมั่งอะไรมั่งเนี่ยแหละ
ว่าผู้หัว
ใช่ใช่คงจะเป็นแบบนั้นน่ะ
วัดขา
ลูกก็ยื่นให้
ไปผมผู้ใหญ่คุณนะครับหมูนะ ไว้อย่าง คือปีเอามีไปตีคุณเลยเนาะปีเนาะ
เฮียแกทำงานเซเว่นลูกค้า
แกที่แกก็
เดี๋ยว Chiang Mai นี่เลยเนาะ
ไอ้เย้ๆถ้าเดี๋ยวถ้าว่ากำหนดว่าจะได้ที่ถามจากเกียงท่านว่าวันไหนผมต้องการก็ได้
เนาะ
เออผมต้องการเดี๋ยวผมเรื่องว่า ถ้าเขาไม่เยอะเขาเนี่ยเขาเนี่ย